นี้นะคะ 16 5 19 เดือดจริงๆยังมีนักแสดงอีกหลายท่านใช่ไหมคะพี่บอมรวมถึงมีนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยคุณย่าของน้องใช่ไหมก็คือแม่ก้อยก็เล่นด้วยใช่ไหมคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราอยากให้ทุกคนได้ทำแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะว่า
ครับ อืม อืม ได้ครับ
ใครรับบทเป็นอะไรแล้วก็ character ของเราในหนังเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะยืนกันหลายคนแบบนี้เดี๋ยวจะแบบว่าเฮ้ยงงกันลำดับเป็นยังไงดีเอาใครก่อนดีฮะใครแนะนำตัวก่อนฮะ
ค่ะ พี่ค่ะ
พี่เล่นเป็นแม่เหรอฮะหรือพี่เล่นอะไรในหนัง
พี่ขออนุญาตใช้สิทธิ์ของความอายุเยอะสุดบนเวทีให้พระเอกเล่าก่อนได้ไหมคะน้องริว
ครับ อ่า อ๋อชัดเจนครับผม
น้องริวเล่นเป็นใครลูก character เรา
ครับผมริววชิรวิทย์รับบทเป็นกันครับผมคือ
ค่ะ
character เขาจะเป็นคนที่รักเพื่อนครับแล้วก็จะสู้ทุกอย่างเพื่อความถูกต้องครับผมใช่
ค่ะ กันแก๊งสเปิร์ม
ใช่ครับ
กันนี่เป็นคนยังไงในเรื่องเป็นหนุ่มแบบไหน
คือเขาจะเป็นคนนิ่งๆครับผมอยู่คนเดียวแต่ว่าเหมือนพอไปเจอเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักเพื่อนๆแก๊งสเปิร์มขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
มีปมนิดนึง
อืม
ใช่ ครับ
turning point ของการไปเป็นแบบหัวหน้าแก๊งสเปิร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นปะ
ครับผม
ของเรื่องนี้เนี่ยริวบอกว่าก็เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกัน
เรื่องแรกครับใช่
ใช่ไหมคะยากไหมลูก
คือต้องบอก
ถอนหายใจเฮือกใหญ่พี่บอก
ไม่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 
แบบคิดก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือริวถ่ายพร้อมกับละครอีกสองเรื่องพร้อมกันแต่ว่าหนังเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เหมือน เราอะชอบหนังมาตั้งแต่เด็กๆแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาเล่นกับพี่บอมครับผมแล้วก็เหมือนกับพี่บอมก็เป็นคนจริงจังกับการทำงานมากๆเลย
ค่ะ เหรอ
ใช่
คำว่าจริงจังกับคำว่าดุมันเหมือนกันไหมคะน้องๆน้องๆช่วยเสริมได้นะคะลูก
ผมว่า น่าจะ พอๆมั้งฮะแต่ว่าเป็นแค่เรื่องงานแต่ว่านอกเรื่องเขาใจดีมากๆครับผม
นั่นไงนั่นไง อ๋อ ค่ะแต่พี่บอมดูไม่ดุเลยอ่ะดูใจดีอ่ะ
เออ แต่เขาก็บอกนะสมัยวัยรุ่นเขาเอาเรื่องอยู่นะอืม
ดุไหมพี่บอมดุไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ดุแต่จริงจัง
อ๋อแต่จริงจังนะ
อ่ะแล้วไงต่อลูก
ก็ถามว่ายากไหมก็คือเหมือนกับว่าเราก็มาเรียนรู้ในการทำงานของหนังครับผมก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับใช่
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปรอดูฝีมือ
อืม อืม
อ่ะคนต่อไปค่ะ
นะฮะก็รับบทเป็นเปายิปซีครับผม
ค่ะ
ในเรื่องก็เป็นหัวหน้าแก๊งแต่ว่าในเรื่องจริงเนี่ยแก่สุดในกองเลย <laughs> อายุห่างกันน้องๆเป็น10
แน็ก คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บพี่บอมเนาะน้องพี่บอมเนาะเราแบบได้ยินคำว่าแก่เนี่ยแต่หนูเนียนอยู่นะ
ปีเลย ครับผม
ในเรื่องเนี่ยเปาใช่ไหม
ครับผมเปายิปซีฮะ
เปายิปซีอายุเท่าไหร่ในเรื่อง
ในเรื่องอายุเท่าไหร่นะพี่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแน็กจำ character ตัวเองในเรื่องได้ไหมนะ
ไม่เหมือนในเรื่องเนี่ยผมก็จะโตกว่าน้องๆอยู่
อ๋
นั่นน่ะสิใช่
แล้วด้วยนิดนึงใช่
อ 27นะถ้าผมจำไม่ผิด
27
โอเคแล้วอายุจริงอายุจริง
อ่า
ตอนนี้29 แล้วครับใช่
ก็เห็นไหมใกล้เคียงก็ถือว่า
เอ้ยใกล้เคียงอยู่
cast มาถูกต้องบทนี้เนาะเนาะพี่บอมเนาะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้ปกติเราจะเห็นแน็กในแบบ
แล้ว ครับ
character ตลกตลกเออทำไมแบบพี่บอมตัดสินใจแบบเลือกแน็กมารับบทนะเป็นเปาแบบยิปซีอะครับเพราะว่ามันต้องแบบมีความ ตีรันฟันแทงอะ
จริงๆจริงๆจริงๆตอนแรกผมอยากได้ Character ที่ดูร้ายๆหน่อยอะไรเงี้ยคือผมก็ยังไม่ทันพี่เปานะตอนนั้นคือพี่เปาตอนนี้พี่เปาท่านเขาเสียแล้วอะไรเงี้ยไม่พอแต่ว่าผมก็พอรู้
ครับ
character จากที่พี่เขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนี่ตอนแรกอยากได้แบบร้ายๆหน่อยแต่พอดีผมไปดูไอ้ อะไรนะ Ten Fight Ten
ครับที่ไปโดนเขาอัดนะครับ
เนี่ยก็เห็นแน็กเขาบอกแนะนำตัวบอกว่าผมเนี่ยถึงจะเป็นกุ้งผมก็เป็นพญากุ้งนะผมก็เฮ้ยนี่แหละเปายิปซีก็คือเป็นมันต้องเป็นตัวร้ายที่แบบคนดูแล้วไม่เกลียด
อ่า อ่า
ลองพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าริวเป็นแบทแมนนะก็คือโจ๊กเกอร์
อ่า
คือมันต้องทำไงแล้วต้องมีบารมีเยอะก็เลยอยากได้เป็นแน็กครับ
อ่า
โอ้โหนี่คือ เห็นเลยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี้เนาะ
จริงชัดเจนตรงบท
แต่พี่เปาปกติเราจะรู้จักแน็กอะในตัวตนของเขาคือเขาเป็นคนตลกขอโทษนะแน็กคือประมาณแบบบ้าๆบอๆด้วยอะ
อืม รักสัตว์
แล้วพอเขามาเล่นอย่างเงี้ยพี่เป็นยังไงบ้างเขาถ่ายทอดบทนี้
เท่มากเท่มากครับเท่
แน็กเล่นยากไหมลูก
จะเป็นลมครับเรื่องนี้
ทำไมอะทำไมอะ
<laughs> เหมือนแบบเรื่องนี้จะมีแบบมีบู๊และนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็แบบเหมือนด้วยอายุแล้ว <laughs> พอแบบเฮ้ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยโหมันเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆเยอะมาก แบบคือแบบโหเหนื่อยเหนื่อยเวลาแบบสู้ก็เหนื่อยมากแต่ก็แบบพยายามทำให้แบบเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ย
เหรอ
อื
ใช่
เดี๋ยวได้ดูฝีมือน้องแน็กกันค่ะ
ม อ่ะ มาถึงนะฮะนางเอกน้องใหม่แกะกล่องป้ายแดงของเรานะฮะมิย่าเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องแรกเสียงเปลี่ยนไหมเสียงเปลี่ยนมีเสียงสองสัมภาษณ์
ฉันเกลียดมากนี่พี่พีทกำหมัดแล้วเนี่ย มิย่าเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ยากไหมคะสำหรับการแสดงเรื่องแรกในชีวิต
ก็ ยากนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆก็อยู่ในกองก็ไม่เครียดค่ะ ใช่
โอ้โหคือเพื่อนช่วยกัน support เป็น
อื ม
ใช่ใช่ค่ะ
ทีมเวิร์กที่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในหนังหนูรับบทเป็น
รับบทเป็นปิ้นค่ะ
character ของปริ้นนี่เป็นคนยังไงคะเป็นสาวแบบไหน
ก็จริงๆเป็นหัวหน้าห้องค่ะ ก็จะมีความแบบเงียบๆอยู่แล้วด้วย แล้วก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะก็เหมือนพอการเข้ามาก็แบบรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกับเขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนจิตใจดีค่ะ
ค่ะ
อืม
ชอบไม่ชอบให้เห็นคนอื่นถูก
รังแก
รักแก
รังแกค่ะ
อ๋
<laughs> ค่ะ
อ่
อ
ใช่
า แต่เมื่อกี้นะแอบสืบทราบมาว่า
ว่า
ทีมงานไปล้วงความลับมาให้
คือ
เขาบอกว่าจะมีประโยคหนึ่งที่เป็น wording เด็ดในหนังเลยซึ่งน้องพูดเทคเดียวผ่าน
ค่ะ จริงเหรอ คือซีนที่ยากอย่างเงี้ยเหรอคะพี่บอมจำได้ไหมดูพี่บอมหัวเราะเลย
พี่บอม
<laughs> พี่บอมทำไมอ่ะทำไมหัวเราะอย่างเงี้ย
ยังไงยังไงยังไง
ตั้งใจดีคือด้วยความที่น้องเป็นเด็กอินเตอร์เพราะภาษาไทยก็จะแบบยากนิดนึงแต่น้องก็มีความพยายาม
อ่ะฮะ ครับ
พี่อยากรู้เลยอะพี่ไม่ทราบเรื่องนี้
ประโยคไหนผมไม่ spoil ต้องไปรอดู
เอาห้ามโชว์อีกเหรอ
ฮะ
ห้ามโชว์ด้วยเหรอ
ห้ามโชว์
เอาเหรอนึกว่าให้โชว์
ไม่ต้องถามยังจำได้อยู่ไหม
ก็จริงๆซีนนั้นประมาณหนึ่งหน้าแบบกระดาษเลยค่ะใช่
หนึ่งหน้า โอ้ สอง
ต้อง
สอง
หน้า
ไปดูต้องไปดู
หน้าค่ะใช่
จริงเหรอลูกเทปเดียวเหรอ
ใช่เราต้องเป็น long take ด้วยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบสื่อ
ค่ะ
emotion ได้ก็เลยไม่มี
โห
cut เลยค่ะก็ใช่
โอ้ดีที่เขาอายุยังน้อยนะคะความจำไม่ได้
ถ้าเป็นเรานี่โอเมก้าหายไปหมดแล้วนะฮะ
สามบรรทัดก็ลืมแล้วโอ้ต้องไปดูน้องบอกซีนนี้ยากมาก
ใช่ค่ะยากมาก
คุณพ่อดีกว่าคุณพ่อนี่เป็นนักแสดงแบบอันดับต้นๆของเมืองไทยได้สอน
ค่ะ
เทคนิคหรือให้คำแนะนำอะไรในการเล่นหนังเรื่องแรกของเราไหมคะ
ค่ะก็จริงๆคุณพ่อก็มีสอนบ้างให้ความแนะนำค่ะแต่ว่ายังไม่อยากแบบบอก
ค่ะ
trick เลยเพราะเขาอยากให้หนูแบบ ลองเองว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนี้ อยากให้ลอง experience ว่าเออถ้าผิดพลาดอะต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สอนแบบฝรั่งเลยเนาะคุณบอมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้กำกับนะคุณพ่อปล่อยให้พี่บอมแบบดูแล
ใช่
อือฮึ
มาถึงคนนี้ดีกว่าได้ข่าวว่าเป็นหัวโจกหมายถึงชีวิตจริงอ่ะเป็นตัวป่วนประจำกองเหรอ
ครับ เขาบอกว่าเป็นตัวแสบประจำกอง
จริงป่ะลูกน้องโดมเหรอ
ครับผม
หนูเป็นตัวป่วนประจำกองเหรอ
ก็ไม่ได้เป็นก็แล้วแต่คนเขาบอกนะครับ
เพื่อนๆว่าไงคนนี้เป็นไงคะขี้แกล้งไหม
ไม่ได้ขี้แกล้งเนาะ
ขี้อำไหม
ยังไงเราก็ซิบกระซิบให้เขาแกล้งไหมในกอง
สุดๆเลยไปเลยครับ
สุดๆ
สุดๆไปเลยบิ๊กแกล้งยังไงบ้างวีรกรรมเราเปิดก่อนอย่าให้เขาบอกเราเขาแกล้งอะไรใครบ้าง
อย่าให้พูดเลยดีกว่าครับผม
เยอะมาก
เพียบเลยนะฮะ
ผมว่าไม่พูดดีกว่านะ
ไม่พูดดีกว่างั้นเอาพูดเรื่อง character ดีกว่าครับ
ในหนังดีกว่า
ครับผม
โดมรับบทเป็น
โดมเพชรนะครับรับบทเป็นก้าหรือว่าวัชรกรวัฒนวงศ์สกุลนะครับจำชื่อเต็มๆได้นะครับ
ค่ะ โอ้เป๊ะมากค่ะ
เป็นหนุ่มชายหล่อมาจากครอบครัวที่มีฐานะนะครับ
ชายหนุ่มไหมลูก
หนุ่มชายหล่อชายหนุ่มหล่อ
ดูอย่าใช้ภาษาอังกฤษลูกหนูใช้พูดเป็นภาษาไทยลูก
ได้ครับผม
แซวเล่นแซวเล่นอ่ะ
ก็จะเป็นคนที่รักเพื่อนมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ชอบเห็น
ค่ะ ค่ะ
คนแบบอ่อนแอโดนรังแกจะรู้สึกโกรธมากเลยนะครับแต่ก็ยังไงก็เป็นคนที่ใจดีนะครับใจดีมากถ้าแบบสนิทเลยนะครับ
อ่าอ่า อ่าอืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือมีหัวใจที่รักในความยุติธรรม เป็นคน friendly
แล้ว character ของกล้าในหนังอะเนาะกับตัวจริงของโดมอะใกล้เคียงหรือแตกต่างกันยังไงลูก
มันก็มีความใกล้เคียงนิดหนึ่งนะครับถ้าแบบไปฝั่งซีเรียสเพราะว่าตอนช่วงที่เราเริ่มถ่ายนะครับคือเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นกำลังจะเป็นแบบผู้ใหญ่
ตรง อ่า อ่า
แต่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับบอกเลยนะครับยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็กำลังจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ถามให้เคยมีเรื่องแบบตอนเด็กๆก็มีเคยมีเรื่องกับ แบบเพื่อนๆแบบตอนนี้ตอนนั้นตอนสมัยนั้นก็เคยแบบต่อยกับคนนี้
อืม อื
สุดท้ายก็เป็นเพื่อนก็แบบ
ม อืม
โดมค่อนข้างจะมีความเข้าใจกับบทกล้านิดนึงนะครับ
คือมีประสบการณ์ร่วมกับเนื้อหาในเรื่องอย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับผมก็เอา นั้นก็ดึงเข้ามาใน character ของกล้านะครับ
โอ้
ครับ
ก็แสดงว่าไม่ยากเล่นไม่ยากสิสำหรับเราใช่ไหม
แต่ข้อหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าฮะ
คิวบูโดมยังไงถ้ามีคิวบูโดมสนุกไปเลย
เหรอ จริงเหรอ
คือเราเคยมีผิดคิวไหมสนุกไปเลยนี่คือยังไง
เลยพี่บอมเกาหัวยังไงอะ
เออ
ตามนั้นนะครับ
คือเวลาผมแบบต่อยอะไรคือโดมเข้าใจการแบบ ท่าต่อสู้ทุกอย่างเข้าใจความคิดคือเวลาผม
ค่ะ อ่าอ่า
อ่าฮะ
ต่อยมีคิวบูฉากต่อยจะรู้สึกเป็นกล้าจริงๆมากเลยเป็น
อ๋อ
character มัน ชอบมากเลยนะครับ
โอ้โหนี่
ครับเรียกว่าสามารถสวมบทบาทได้เต็มที่
inner เยอะอ๋อ
ใช่ครับผม
นี่เลือกมาเก่งมากนะคะคนนี้เดี๋ยวไปรอดูว่าเป็นยังไง
ครับ อ่ะยายไหมกันบ้างนะฮะ
ค่ะส่งมาให้เพื่อนหน่อยน้องโดมอ่ะ
น้องเล็กของเราน้องเล็กของเราได้ผมไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เนี่ยแกล้งเก่งจริงๆ
สวัสดีค่ะ เยไหมค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเนมค่ะ
ค่ะ เนม character ของเนมเป็นเด็กยังไงคะ
เนเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจค่ะแล้วก็ปากค่อนข้างแข็ง
อืม อืม
แล้วก็ขี้น้อยใจมากๆโดยเฉพาะกับพี่โอ๊คนะคะพี่ชายของเนมนั่นเองเพราะว่านิสัยของพี่กับน้องเนี่ยคนละขั้วกันเลยเขาจะเป็น
อืม ค่ะ อืม อืม
feel แบบว่าเก๊กไปวันๆ
อื
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย
ม ขึมขึมแก๊กแก๊กไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้วน้องก็ต้องแบบ
ใช่ จะเป็นเก๊กหล่อไปงั้นแหละ
อ๋อ น้องจะเป็นตัว L อะไรอย่างนี้
ใช่ คือในเรื่องเหมือนแบบมีธุรกิจทั้งบ้านปิ้งลูกชิ้นขายด้วย
ค่ะ
อ๋
ก็
อืม
เหมือนน้องจะเป็นคนคอยที่แบบ
อ
active ตลอดเวลาแต่นุ่นก็จะแบบเวลาทำอะไรก็จะบ่นอึดอาดอึดอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนละขั้วกันเลย
อืม อืม
เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องสีสันเลยใช่ไหม
ค่อนข้างเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
อ่า
เนอะ
สีสันไหมคะพี่บอม
สีสันไหมคะพี่บอม
ก็แสบๆนิดนึงอะ <laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องอะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ แต่ดูเขาเหมือนเขาเป็นสีสันของเรื่องนะดู character เขานะโดดออกมาเลยอ่ะเหมือนเป็นน้องตัวป่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
คนต่อไปดีกว่าดิฉันชอบ การ costume เขามากเลยนะคะน้องกันนะน้องกันรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นเบียร์ครับผม
ค่ะเบียร์คือ character ของเบียร์เป็นคนแบบไหนครับ
ถ้ามุดพูดสั้นๆเลยก็คือเป็นตัวเปิดประจำแก๊งครับ
นี่
นี่ชัดเจนชัดเจน
เรียกว่าเป็นสายหัวร้อนของเด็กพี่เปายิปซีครับผม
อ่า
อ๋อเหรอเป็นสายหัวร้อนเหรอ
อ่
ครับผม
โอ้โหอย่างนี้แล้วเราแบบยากไหมระบทแบบนี้
า
ด้วย character ตัวจริงของผมก็ไม่ได้เป็นคนพลุ่งพล่านอะไรมากแต่ว่าก็พอจะ recall memory ตอนประมาณม.ต้นได้ว่าเราก็ ประมาณหนึ่งครับผม
เราก็เปิดได้ประมาณนึง
ชอบนะชอบนะเราก็เดือดประมาณนึงอ่ะ
เราก็เปิดประมาณนึงแล้วนี่คือ character ของเขาต้องมีผ้าคาดศีรษะตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแนวเท่ๆเนอะแล้วยุคนึกถึงยุคนั้นเนอะยุค 80
จริงๆจริงๆอะเราจะ90แต่จริงๆอะสมัยยุคนั้นอะคือมันจะมีบูติกส่วนตัวเบียร์เนี่ยเขาจะเป็นสายเด็ก
พี่เต๋าพี่เต๋า
hard
อ๋อเด็ก
เด็ก hard มันต้องรีบๆแล้วก็พาดหัว
อ๋อ
สายบูติกอันนี้สายบูติกอ๋อเด็ก
ฮะ
character ชัดเจนแบ่งกัน
art เนอะเนอะแล้วกลุ่มนั้นล่ะกลุ่มนั้นเด็กอะไรคะกลุ่มนั้น
เขายืนกระซุบกระซิบกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกันแล้วนะฮะอ่ะทิกเกอร์
กลุ่มนั้นน่ะ ทิกเกอร์นี่แต่งตัวโดดเด่นกว่าเพื่อนเลย สายเบรกแดนซ์ที่บอมบอกนี
เรารับบทเป็น่ใครอะไรยังไงบ้าง character เรา
รับบทเป็นอาร์มครับ
ครับ
อาร์มก็ character ก็จะเป็นคนชอบเต้นนะครับจะอยู่จะ
อ่ะฮะ
stick กับโอ๊คตลอดเวลาเลย
อ๋อตัวติดกัน
ครับ ใช่ครับ
ครับชอบเต้นเต้นแนวไหนครับ
เต้นถ้าเป็นยุค 80 ก็ต้อง break dance ใช่ไหมครับ
อ่า
เบรกแดนซ์คืออะไรเกิดไม่ทัน
โอ้โห ได้ข่าว step คุณแดนคุณมาพิ้วมากเลย
ดูแน็กแน็กแน็กหันมองหน้าแน็กแน็กใส่ตาแน็กเหมือนด่าเลยพี่น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ยนะแน็กเนาะ ขอโทษนะคะคือยังไม่ได้ดูหนังมาก่อนแต่อยากเห็นลีลาหนูยังพอจำได้ไหมคะโชว์ step ให้ป้าดูสักนิดนึงว่าเบรกแดนซ์ยุคนั้นมันเต้นยังไงลูก
ข้างหน้าเลยเดินมาขอเสียงปรบมือนิดนึงฮะเสียงปรบมือให้หน่อยฮะ
นิดนึงนิดนึงดนตรีอยู่ในหัวใจ ดนตรีอยู่ในหัวใจอยู่แล้วลูก
บีดมาบีดมาฮะ
ไม่มีด้วยค่ะนี่
มา
เอานิดนึงใช่ไหมครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงค่ะ โทษนะคะ คะ อันนั้น
รบกวนนะฮะถ้าพิธีกรทำร้ายนักแสดงได้ไหมฮะ
คะ ลูก
รู้สึกว่าเราเริ่มเดือดแทนนะฮะ
อันนั้นก็นิดเกินไป
นิดไป
พี่ยังไม่ทันหันไปดูเลยอ่ะ
เมื่อกี้หันไปคือแบบ อ่ะ
ไม่จริงๆ
ขออีกรอบได้ไหม
มันน้อยไปเปล่า
ดูไม่ทันจริงๆเออ
ถามพี่บอมก่อนพี่บอมคือเด็กพวกเนี้ยเกิดไม่ทันเบรกแดนซ์แน่อะอย่างเนี้ยต้องน้องส่งไปฝึกเนาะ
ฝึกครับฝึกฮะโอ๊กกับทิกเกอร์ฝึกมา
แล้วปกติน้องๆอ่ะเป็นสายเต้นอยู่แล้วป่ะโอ๊กกับทิกเกอร์หรือว่ามาฝึกเพราะเรื่องนี้
อ๋อ มาฝึกเพราะเรื่องนี้เลยครับ
อุ้ยเพราะ
ฝึกเพราะเรื่องนี้เลย
ครับเหมือนกันครับผม
ฉะนั้นมันต้องยากมากนะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการเต้นแล้วมาเต้นในภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหนูมีทำการบ้านแบบเปิดวิดีโอเก่าวิดีโออะเก่าแท้หนูไปเปิด YouTube
เออ จริง จริง กอเทปไปกอเทปมา
หนูไปดู YouTube แบบแดนอะไรอย่างนี้มั่งมาทำการบ้านหรือว่าให้คุณครูสอนยังไงบ้างลูก
มีนะครับไปเปิด YouTube ดูน้องโอ๊ค
ค่ะ
ที่เป็นใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
ก็มีไปเปิดดูบ้างครับชื่อเรื่องอะไรนะ
ครับก็จะเป็นถ้าเป็นเบรกแดนซ์ก็จะเป็นเหมือนเรามีเวิร์กช็อปกันนิดนึงด้วย แล้วก็จะมีเต้นอีกอย่างหนึ่งคืออากาดู
อ่า ฮะ
อากาดู
คืออะไรอ่ะ
รู้จักแต่อังกะลุง
อันนี้จะบอกเอาเป็นว่าพี่บอมเป็นคน train ให้แล้วกันใช่
พี่บอมคะ
พี่บอมถึง step ของพี่บอมแล้ว
พี่บอมสอน อะไรนะพี่
มันคือเป็นเพลงกระดูจะเป็นเพลงที่ดังมากในยุคนั้นที่เราไปเล่นลานสเก็ตกันอ่ะ
เพลงที่เราฟังเมื่อกี้แน่เลยใช่
อ๋อ
อากา
ดูดูดูอ๋อ
อ๋อ ต้องไปดูในหนังจะได้เห็นลีลาเขาใช่ไหมคะโอ้โหเนอะสุดยอดนะอ่ะจากทิกเกอร์ไปที่น้องภู
อ่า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  อืม
น้องภูล่ะครับรับบทเป็นอะไรครับ
ก็ผมรับบทเป็นแชมป์ครับ
ค่ะแชมป์คือใครอะ character แชมป์เป็นไง
character แชมป์ก็เป็นคนกวนๆครับ แล้วก็รักก้ามากๆครับ
อื
นี
ม
่
อื
ขนาดนั้นขนาดนั้น
ม
แล้วเราเต้นกับเขาได้ไหมเนี่ยชุดเราเนี่ย
ไม่เต้นครับ
ไม่เต้นคนนี้สายไหนคะบูติกป่ะคะเนี่ย
ในเรื่องเราเป็นยังไงอ่ะ
บูติก
สยามครับ
อ๋อกวนๆนิ่งๆอืม
ใช่นี่เราเพิ่งสังเกตนะนี่คือยี่ห้อเสื้อผ้าวัยรุ่นใช่ไปหามาจากไหนเนี่ยมัน
เออ
แล้วไปขอเจ้าของวันนี้เจ้าของเข้ามาคุณประเสริฐเจ้าของคาสิโนเข้ามาครับ
ยังมี สวัสดีค่ะโอ้โหอยู่ตรงไหนไม่ทราบสวัสดีนะคะเพราะว่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่แนนติดต่อไปขอสักชุดสองชุดนะฮะ
ไม่นี่มันนึกถึงเราเลยอะมันนึกถึงวัยเราเลยอะ
ตกลงเกิดทันใช่ไหมครับ
หนูตามพี่มาติดๆกับเองนะคะอ่ะ
เออ
น้องโอ๊คใช่ไหมอ่ะ
ครับผมโอ๊คครับรับบทเป็นโอ๊คเช่นเดียวกันครับผม
คือเขา cast บทนี้เพราะว่า
แล้วก็เป็นชื่อโอ๊คด้วยเหมือนกันเลย
<laughs> ได้เล่นบทโอ๊คเขาชื่อโอ๊คปะเนี่ย
เออ
ครับผม
เฮ้ย <laughs> character โอ๊คเป็นไงโอ๊คนี่เป็นพี่ชาย
เออ
พี่ชายของเนมใช่
ของเนม เมื่อกี้น้องบอกว่าตรงข้ามกันเลย character ของหนูเป็นคนยังไงโอ๊คเป็นคนไง
ใช่ ก็อย่างที่เนมบอกก็คือจะเป็นคนเก๊กๆจะเป็นคนแบบว่าชอบฟังเพลงชอบเต้นชอบอยู่กับเพื่อนคือแบบว่าก็ปล่อยให้น้องขายลูกชิ้นไปแล้วตัวเองก็ไปเต้นกับเพื่อนอย่างเดียวทำนองนั้นครับผม
เป็นสายเต้นเหมือนกัน
ครับ
ไม่ช่วยทำงานทำการนะเรา
อ๋อ
เอาเปรียบน้องใช่ไหม
ใช่เขา
เป็น พี่ที่เป็นพี่แบบชอบแบบว่าออกคำสั่งออกอำนาจกับน้องไหมเป็นไหม
ชอบออกคำสั่งแต่ไม่ทำเอง
อ๋อ
แต่ตัวเองติดเพื่อน
เรียกว่าเป็นสายบงการ
วันๆเอาแต่ฟังเพลงม้วนเทปอะไรอย่าง
อ๋อ
อ่า
นี้
ไม่เหมือนคนนี้คนนี้ก็ต้องดูแลน้องใช่ไหมพระเอกของเราต้องดูแลน้อง
เป็นพี่ใหญ่แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าชอบเต้นเต้นแนวไหน
ถ้า character โอ๊คก็จะเป็นเบรกแดนซ์แล้วก็ อากาดูครับ
อ๋อเมื่อกี้เขาโชว์ไปแล้วเมื่อกี้เขาโชว์ไปแล้ว
ถ้ามาแบบ
ก่อนนะไม่ต้องโชว์ดีกว่าเขายังไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
เขาไม่ได้เตรียมพร้อม
เราควรจะบอกก่อนถ้าบอกก่อน
ต้องให้เตรียมเหรอ อาโดมโชว์แทน
ใช่
ได้ไหม
ไปโดม อันนั้นก็เรียกว่าค่านักแสดงนะครับ
อ๋อ หนูโชว์ห้ามโชว์เหรอคนนี้ห้ามโชว์เหรอโชว์ได้ไหมนิด
โชว์ได้ไหมนิดนึง
นึง แต่อย่ามาขยับไหล่สองทีนะเดี๋ยวพี่ไล่ลงเลยนะขยับไหล่
สักหน่อยสักหน่อย
นิดนึงนิดนึง
เพื่อน
มีไหมเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ อากระดูอะไรเนี่ยมีไหมไม่ต้อง
ลืมไปแล้วครับ
เบรกแดนธรรมดา โอ้โหนี่ เฮ้ย ได้อยู่
ใช่แล้วเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สุดท้ายค่ะคุณค่ะซีตาโอ้โหคนนี้ชุด
นิ่ง
ชุดมาเต็มกว่าเพื่อนเลยอ่ะ คิดว่านอกจากบนเวทีจะมีแน็กที่ร้อนแล้วก็มีซีต้า <laughs> ที่พี่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเหงื่อเนี่ยปะทุอยู่หลังข้างหลังนี่เป็นน้ำเลยเนี่ยใช่ไหม
เหมือนอาบน้ำใหม่แล้วตอนนี้
ซีต้ารับบทเป็นใครนะครับ
เป็นไทยวัดเกตครับจะเป็นหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งครับก็จะแก่
วัดเกตที่เชียงใหม่ไทยวัดเกตคนนี้เขาดูขรึมๆเนาะพี่บอมเนาะ
เท่ๆคือตัวจริงของไทยวัดเกตเขาจะเป็นเหมือนกับพวกนักมวย แล้วเขาก็จะหากินอยู่ในค่ายมวยอะไรเงี้ยฮะในสนามมวยอะไรเงี้ยฮะต้องเท่ๆนิ่งๆแล้วก็มีบารมีค่อนข้างจะเยอะ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องซีต้าก็ต้องมีพื้นฐานของกีฬา
ชกมวยไหม
เคยชกมวยครับแล้วก็เทควันโดสายดำครับ
นั่นไง
โอ้โห
คือพี่ cast เขามาเพราะเขามีพื้นฐานตรงนี้เลยป่ะคะ
ก็ตอนแรกที่มาดู character หลายๆคนนะผมว่า คือตัวซีต้าเนี่ยเวลานิ่งๆเขาดูน่ากลัว อะไรเงี้ยก็เลยชอบ character
ดูไม่น่าคบหา
ไม่ใช่สิดูนะมีพลัง
ดูมีพลัง
เพราะหนูเป็นหัวหน้าแก๊ง
สุขุมสุขุม
อยากเห็นลีลามวยเขาเลยอ่ะ นี่อุ้ยอุ้ยด่าได้มี
รบกวนเดินไปเตะตัดขาพี่แนนโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
นั่นเลยนะครับ
ขาพี่ก็สั้นอยู่แล้วนี่จะมาตัดขาพี่อีกแล้วเนี่ย ยากไหมลูกเรื่องนี้เล่นเรื่องแรกของเราด้วยหรือเปล่า
เป็นเรื่องแรกครับ
แถมก็เป็นหัวหน้าแก๊งอีกอะ character มันไม่ได้เบาๆเลยนะเป็นหนักเหมือนกันยากไหม
ยากตรงอยากทำยังไงให้มันโหดเข้าเขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นนักมวยอาชีพจริงๆขนาดนั้นลุกก็อาจจะยังไม่ได้ก็ต้องปรับท่าเดินการมองสีหน้าต้องปรับหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ นี่คือแบบพี่บอมก็ต้องมีโค้ชหรือว่าพี่บอมคอยตบสอนท่า
เราก็จะอธิบายให้น้องฟังว่าถ้าเกิดเขาอะเป็นหัวหน้าแก๊งที่เป็นมีลูกน้องเป็นนักมวยหมดอะเขาจะมีความรู้สึกยังไงคือจริงๆถ้าจะให้เล่นเป็นตัวตนของตัวจริงเลยอะผมว่ามันด้วยความเป็นหนังอะมันจะแบบเป๊ะไปมันจะไม่มีสีสันก็ต้องให้เขาซึมซับความรู้สึกและให้ inner เขาออกมามากกว่า
นะฮะ
แต่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยมาให้เราได้ดูกันในวันนี้นะคะ
ใช่ จริง
คือ วันนี้น้องๆเนี่ยที่เราผ่านการแบบว่าเคี่ยวเข็ญนะ
แกะกล่อง
แล้วก็แบบดูแลมาจนได้เสร็จเป็นหน้าหนังที่จะได้ดูกันในวันนี้แล้วพี่บอมช่วยแบบคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าน้องๆโดยรวมๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างฝีไม้ลายมือการแสดงแต่ละคนเรียกว่าแกะกล่องทั้งนั้นเลยนะ
คือจริงๆอะผมรู้สึกว่าการที่จะได้นักแสดงใหม่มาเนี่ยมันเวลามาทำงานเนี่ยมันแน่นอนมันค่อนข้างยาก แต่สิ่งที่เราจะได้ตรงข้ามคือจะได้ความสด ได้ความน่ารักได้ความเป็นธรรมชาติของเขามันก็ตัวถ่วกันไปอะไรเงี้ยแล้วน้องทุกคนก็ตั้งใจที่จะออกมาให้ดีพอเขาสนุกกับมันอะงานมันก็จะออกมาดีครับ
ครับ ไหนๆก็ไหนๆละเรียกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรามาเป็นรอบปฐมฤกษ์เนาะนะถามความรู้สึกน้องๆเนี่ยส่งตัวแทนมาก็ได้นะใครแบบว่าความรู้สึกที่แบบ
ค่ะ ค่ะ พี่ริวแล้วกันอ่ะ
ผลงานของเรา กำลังจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ริวครับคุณริว
พี่ผมรู้สึกว่าทุกคนสามัคคีกันมากเลยฮะหัน
นิ่งใช่ไหมฮะ
นี่หมดเลยพร้อมกันเลย
สามัคคีให้ริวเป็นคนตอบริวแบบ
จริง
ครับ
ผมเหรอผมเหรอ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆคือตื่นเต้นนะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกของหลายๆคนครับผม
สายบูติกสายบูติกค่ะ
ก็ดีใจครับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ งั้นให้มิย่าเป็นตัวแทนนักแสดงฝ่ายหญิงแล้วกันเนอะความรู้สึกที่หนังเรากำลังจะฉายแล้วลูกสงกรานต์นี้ได้ดูพร้อมกันทั่วประเทศแล้ว
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ทุกคนก็ตั้งใจมากๆเลยเพราะว่าส่วนมากก็เป็นหนังเรื่องแรกกันค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
มีครบทุกรสเลย มีทั้งโรแมนติกหรือว่าเป็นพวกแอคชั่นค่ะ แล้วก็มีแบบแอบตลกอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยค่ะ ใช่
แอบตลกมีแอบตลก
อ่
ใช่
นิดๆครบรสเนาะพี่บอมใช้คำ
า
ค่ะ
ว่าครบรส
ดูแล้วไม่เบื่อเลยค่ะ
แล้วน้องๆตั้งใจกันทุกคนนะคะพี่แน็กในฐานะที่พวกเราเนี่ยไม่ใช่พวกเราเราเนี่ยแหละเป็นรุ่นพี่ที่สุดเลยแล้วเราก็ผ่านความแบบเป็นเด็กเล่นมาเยอะแยะมากมายเป็นตัวแทนน้องๆแล้วกัน
ใช่
ก็
ฝากเชิญชวนหน่อยจ้ะ
ส่วนตัวคิดว่าก็คงเข้าใจแบบความรู้สึกน้องๆหลายคนนะคงแบบว่ามีความหวังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะดีใจที่หนังจะได้ฉายแล้วผมคิดว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันมากก็อยากให้หนังประสบความสำเร็จก็ฝากคนไทยช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยแล้วก็หยุดนี้ก็แบบใครว่างกับครอบครัวก็ชวนเพื่อนๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาอุดหนุนหนังไทยด้วยนะครับผม
เนาะจริงๆพี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังไทยดูจนแทบทุกเรื่องเลย
ใช่
จริง
เราต้อง support แบบประเทศชาติเราจะได้พัฒนาวงการภาพยนตร์ไปคนสุดท้ายเนาะไม่ให้ฝากไม่ได้นะคะพี่บอมขาขอยืมไมค์น้องริวหน่อยฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยค่ะ
ใช่ ครับผม
ก็คือจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หนังที่เป็นแค่เป็นหนังวัยรุ่น แต่มันเป็นหนังที่แบบทุกคนที่เคยมีเพื่อนสามารถมาดูได้และอย่างหนึ่งหนังภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้เรท13ซึ่งได้น้อยกว่าเมืองกูอีกนะก็คือทางกองเซ็นเซอร์เขามองแล้วบอกว่าหนังเรื่องนี้เยาวชนตั้งแต่อายุ13 ปีดูได้ พ่อแม่พาลูกมาดูได้ว่าสมัยที่พ่อแม่เป็นวัยรุ่นน่ะเนี่ยเขามีวิถีชีวิตแบบนี้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้แต่งตัวยังไงดูได้ทั้งครอบครัวครับครับ
เป็นหนังของครอบครัว
นี่
และอย่างที่บอกว่าดูแล้วเราจะได้ทุกรสชาติจริง
ครับ
ๆนะคะ และแน่นอนคือนอกเหนือจากความสุขความสนุกของภาพยนตร์เรายังได้ข้อคิดดีๆ กลับไปจากการชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
จริงครับ
16 ห้าว 19 เดือนจำง่ายๆเลยสงกรานต์เจอกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วไทย แต่วันนี้ทุกคนจะได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้เรา4โรงเลยใช่ไหมคะพี่บอมขา
เรียกว่าพิเศษจริงๆนะฮะ
พรีเมียร์มากๆนะคะ งั้นเราก็เป็นตัวแทนแล้วกันเนาะของแฟนหนังอวยพรขอให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จคนดูเยอะๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ
อ่าฮะ เฮงๆปังๆนะคร
ผู้กำกับและนักแสดงทั้งหมดบนเวทีนะคะ
ับ
น้องๆขอให้ปังๆแล้วก็มีงานการต่อๆไปจะติดตามผลงานของน้องๆนะคะ